อันนี้สวนพริก พริกหนุ่มใช่ไหมครับ
ครับส่วนพริก
ของของคุณ
เลอสักครับ
ของคุณเลอศักดิ์
ครับผม
ใช้พ่นของเราไปกี่ครั้งแล้วครับ
อืมใช้ประมาณ สามสี่ครั้ง
สามสี่ครั้ง ผลผลเป็นยังไงครับ
ผลก็ออกมาดีเพราะว่า เราตั้งแต่ใช้มาก็ ใส่ปุ๋ยแค่สองรอบ ใช้ตัวนี้มาก็ไม่ได้ใส่ปุ๋ยเลย
อืม แล้วแมลงเป็นยังไงบ้างครับ
แมลงก็ มันก็ ผลมันมันดีเนาะ แมลงก็ไม่ไม่ค่อยมีเท่าไหร่
แมลงไม่ค่อยมีแล้วก็ ในส่วนของโรค พริก
โรคก็รู้สึกว่าจะ ดีกว่าสวนของคนอื่นเพราะว่าของคนอื่นก็ จะเป็นโรคอะไรเยอะ แต่ของเราไม่ไม่ค่อยเป็นโรคเพราะมันเขียวเข้ม
ครับ
เขียวเข้มใบหนา
อืม แล้ว ในในส่วนของ การเก็บนี่ปริมาณนี่เก็บไปกี่ครั้งแล้ว
อืมเก็บไปสองรอบครับ
เก็บไปสองรอบแล้วเนาะ
ครับ
แต่ลูกยังเห็นว่าเยอะอยู่
ครับก็
ครับ
ปกติก็เก็บได้หลายรอบ
อืม ปกติเมื่อก่อนถ้าไม่ใช้เนเจอร์โกเคยเคยปลูกก่อนหน้านั้นไหม
ยังไม่ไม่เคยปลูกนะแต่ว่าตอนนี้เปรียบเทียบคือ
อืม ครับ
ของเขากับของเรานี่ของเราน้ำหนักจะดีกว่า
ครับ
ของคนอื่นที่ไม่ไม่ไม่ใช้สวนอื่นเนาะ
อืม เห็นบอกว่าฝักหรือว่าลูกมันเปลือกจะหนาใช่ไหม
ใช่ลูกมัน เขียวเข้มแล้วก็มันจะ เราจับมันจะน้ำหนักมันจะดี
แล้วก็ เห็นเงาด้วยเนาะ
ครับ
เหมือนแวกไว้เลยเนาะ
ครับ
โอเคครับ ขอบคุณมากครับ คุณเลอศักดิ์